สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้พาท่านผู้ชมมาดูกล้วยไม้ยักษ์กันนะครับ วันนี้นะครับเดือนนี้เดือนสิงหาคมนะครับ เดือนสิงหาคมนะครับออกดอกเพชรหึงกล้วยไม้ยักษ์ครับ ปีที่แล้วออกเดือนพฤษภานะครับ ปีนี้ออกเดือนสิงหา เวลาคนละเดือนเลยนะครับ กล้วยไม้ยักษ์นะครับเนี่ยเป็นร้อยต้นนะครับ แต่ละเงาละเงาละต้นนะครับ สวยงามมากนะครับสูงสามเมตรนะครับ สามเมตรกว่าโน่น ยังไม่บานนะครับเนี่ย ครั้งก่อน นะครับครั้งก่อนนะครับท่านผู้ชม ออกหลายต้นนะครับเนี่ยก็ออกแล้วก็ออก นะครับนี่เงาตรงนี้นะครับออก ออกดอกนะ ต้นนี้ก็ออกนะครับแต่ก่อนครับ โน่นครับโน่น แต่ปีนี้ยังไม่เห็นนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปชมอีกต้นนะครับ ตรงนี้อีกต้นนะครับยังไม่ออกดอกนะครับต้นนี้ ต้นนี้ก็ยังไม่ออกดอกนะครับ ปีที่แล้วก็ยังไม่ออกครับ แต่ต้นนี้นะครับตรงหน้าของเราเนี่ยออกดอกแล้วปีนี้เห็น เห็นข้างบนนะครับเนี่ย ดูดูข้างบนครับก็ออกดอกเหมือนกัน เห็นดอกที่โน่นโน่นครับ นี่ครับน่าปลูกมากครับงามสวย สวยงามมาก ต้นสูงต้นใหญ่นะครับมันออกดอกนะครับ สวยงามนะครับ ดูตรงนี้ด้วยนะครับ เป็นพุ่มสวยใหญ่โตมาก ช่วงเดือนนี้เดือน สิงหาคมนะครับ แต่เวลาออกดอกจริงๆเขาออกเดือนพฤษภานะครับ นี่ครับเห็นไหมแปลกนะปีนี้ ดูต้นนี้นะครับเนี่ย ไม่ต่ำกว่าร้อยกว่านะครับ เขาอยู่แดด รำไรครับเนี่ย ตรงนี้เป็นแดดรำไร ไม่ใช่แดดจัดแล้วก็ไม่ใช่ร่มจัดเขาจะแตกกิ่งก้านเยอะมาก แต่ยังไม่เห็นดอก ปีที่ผ่านมาเห็นดอกนะครับ ปีที่ผ่านมาเห็นดอกนะครับ ต้นนี้ใหญ่มาก ใหญ่มากต้นนี้ใหญ่มาก เห็นออกสองสองต้นสองเง่านะครับ เง่านี่แหละครับเนี่ยออกดอก อย่างมากเลย สิบยี่สิบเลย นะครับ ดูดูความใหญ่โตปีที่แล้วยังไม่ใหญ่โตขนาดนี้ นะครับปีนี้ใหญ่มากสูง สูงมาก นะครับ แล้วครั้งต่อไปนะครับ จะมาถ่ายถ่ายภาพ ถ่ายวิดีโอนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ชมตอนที่เขาบานนะครับ นะครับ ตอนที่เขาบานก็สูงมากครับ สูงมากครับ จะมาถ่ายเมื่อ ออกดอกออกบานเนี่ยหอมกลิ่นหอมด้วยนะครับหอมอ่อนๆนะครับ วันนี้ลาท่านผู้ชมนะครับ ครั้งต่อไปจะนำเสนอนะครับ ตอนที่เขาบานให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ สวัสดีครับ